แม่นมากคำทำนายดวงชะตาราศีกุมภ์ สามสิบ เมษายน ชีวิตจะพลิกเปลี่ยนครั้งใหญ่ เศรษฐีใหม่ป้ายแดง สวัสดีครับท่านผู้ฟังและผู้ชมทุกท่านครับ เข้ามาแล้วอย่าลืม กดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้จัดทำด้วยนะครับ เปิดคำทำนายสุดแม่น ดวงชะตาราศีกุมภ์ สามสิบ เมษายน ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนี้ จะพลิกเปลี่ยนครั้งยิ่งใหญ่ในรอบสิบปี ดวงชะตาชีวิตของท่านจะกลายเป็นมหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล เพราะว่าวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป ดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศีวันเกิดของท่านเป็นที่เรียบร้อย หลังจากที่ดาวใหญ่ได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศี ชีวิตของท่านจะพลิกเปลี่ยนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป พลิกเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือ ชีวิตของท่านจะสุขสบายไม่ลำบากอีกต่อไป เพราะที่ผ่านมา ชีวิตของท่านถือว่าลำบากมากพอแล้ว ไม่ว่าจะแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้คนเดียว ทั้งเรื่องหน้าที่การงาน รวมถึงการเงินของท่านก็ยังติดติดขัดขัด ที่ผ่านมาท่านใช้ชีวิตแบบทุลักทุเล ท่านจะได้ปลดปล่อยหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง หลายๆเรื่องหลายๆราวที่ผ่านมาในชีวิต แม้จะทำดีกับคนมากน้อยสักเพียงใด คนเหล่านั้นก็มองไม่เห็นคุณค่าของท่านอย่างแน่นอน ถือว่าท่านนั้นเปรียบเสมือนผู้ปิดทองหลังพระ ไม่ว่าเรื่องที่ได้ถาโถมเข้ามาในชีวิตของท่านจะหนักหนาแค่ไหน ท่านก็ไม่เคยเอ่ยปากขอความช่วยเหลือจากคนอื่นอย่างแน่นอน เพราะว่าคนที่เกิดในราศีกุมภ์ เป็นคนที่รักในศักดิ์ศรีของตัวเอง นิสัยเหมือนเสือไม่เคยขอใครกิน แต่ยังเป็นคนที่มีใจบุญสุนทาน ชอบช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ตกทุกข์ได้ยาก ถึงแม้ว่าท่านจะได้ช่วยใครแล้ว ก็ไม่ได้รับความดีตอบแทน คนเหล่านั้นก็ไม่เคยว่าท่านดีเลย แม้ท่านจะทำสิ่งเหล่านี้ซ้ำๆซากๆหลายครั้ง ขอให้ช่วงถัดจากนี้เป็นต้นไป ให้ท่านนั้นคิดทบทวนให้ดี ถ้าจะเข้าไปช่วยเหลือใคร ขออย่าให้เข้าไปสุดตัว เพราะบางครั้งอาจจะทำให้ตัวของท่านนั้นตกในที่นั่งลำบาก แต่สำหรับดวงชะตาชีวิตของท่าน ในวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป หลังจากนี้ ชีวิตของท่านจะมีแต่ความสุขเป็นสิบเท่าตัว ท่านจะร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูล ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองไปหมด ขอให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับมือกับสิ่งดีๆที่จะเข้ามาในชีวิต และจะได้บอกลาความยากจนของท่านสักที ช่วงที่จะถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกุม ควรปล่อยวางในหลายๆเรื่องหลายๆราวที่ผ่านมาในชีวิต ที่ผ่านมาท่านนั้นแบกรับทุกสิ่งทุกอย่างไว้หนักเหลือเกิน เมื่อถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ดาวใหญ่ได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศี ดวงชะตาชีวิตของท่านจะผิดแปลกจากเดิมอย่างเห็นได้ชัด แต่ช่วงก่อนที่จะถึงวันที่ดาวใหญ่จะเคลื่อนย้าย ขอให้คนที่เกิดในราศีนี้ ระมัดระวังคนใกล้ตัวก็พอ ก็ต้องรู้จักสร้างกำแพง รู้จักคนที่จะเข้ามาหาตัวของท่านให้เยอะขึ้นกว่าเดิม ท่านก็จะมีความสุขมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งห่วงมานั่งกังวล ว่าพวกเขาเหล่านั้นจะมาทิ่มแทงข้างหลังตัวของท่านอีก ทำแบบนี้สบายใจกว่าเยอะ ดวงชะตาในช่วงนี้ ถือว่าโดยรวมแล้ว ดวงชะตาชีวิตของท่านพอใช้ได้ ชีวิตของท่านจะมีความสุขมากขึ้น ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีกุม ท่านนั้นจะได้เปิดรับดวงการเงินโชคลาภเงินทอง จะถาโถมมาสู่ชีวิตของท่านแบบไม่ขาดสาย แต่ช่วงนี้ก็ยังเป็นการแบกรับปัญหาของคนอื่นเอาไว้ คนที่เป็นทุกข์ที่สุดก็ไม่พ้นตัวของท่านอย่างแน่นอน ในช่วงก่อนที่จะถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ช่วงนี้ถ้ามีปัญหาของคนอื่นที่ท่านแบกรับเอาไว้ ขอให้ท่านนั้นควรปล่อยวางและปลงเรื่องนี้เอาไว้ก่อน อย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวหรือหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยง ยิ่งปัญหาเรื่องของการเงิน การค้ำประกันในธุรกรรมการเงินต่างๆ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านได้แบกรับเอาไว้ จะฉุดรั้งดวงชะตาชีวิตของท่านไม่ให้เจริญรุ่งเรืองในทางด้านต่างๆ เพราะในช่วงเวลาใกล้จะถึงสิ้นเดือน ยังเป็นรอยต่อระหว่างเดือน จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างแน่นอน ซึ่งจะมีดวงชะตาในการตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆ เข้ามาให้ท่านตัดสินใจ ไม่ว่าจะเป็นการงาน การเงิน หรือการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายตำแหน่งที่สูงขึ้น สิ่งเหล่านี้เมื่อถึงเวลา มันจะมาแบบที่ตัวของท่านนั้นไม่ทันได้ตั้งตัว เพราะดาวใหญ่ได้เคลื่อนย้ายมาประจำดวงชะตาชีวิตของท่าน ท่านจะมีดวงชะตาที่ดีกว่าเดิมอย่างเห็นได้ชัด ดวงมหาเฮง ดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์จะถูกเปิดเมื่อดาวใหญ่ได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศี เมื่อถึงเวลานั้น ดวงชะตาชีวิตของท่านจะผันเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดีอย่างแน่นอน โชคลาภเงินทองจะหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งตัว กิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่ก็จะประสบความสำเร็จ ไม่ว่าการค้าการขาย หรือการขายของออนไลน์ ท่านจะได้ปิดยอดขายของหุ้นส่วนรายใหญ่ เงินทองก็จะหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่าน เรื่องโชคลาภวาสนา ท่านจะถูกหวยสองตัวสามตัวตรง หยิบจับเงินหมื่น เงินแสน หรือถ้าหากมีการสุ่มซื้อลอตเตอรี่ ท่านจะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ท่านจะได้หยิบจับเงินล้านเงินร้อยล้านในชั่วข้ามคืน ท่านก็จะกลายเป็นมหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดงของวงตระกูลเลยก็ว่าได้ และยังมีบ้านหลังโต มีรถใหม่ป้ายแดง ท่านจะได้นำเงินเหล่านี้ไปปิดหนี้ หรือจะได้นำเงินไปปิดหนี้กับสินเชื่อต่างๆ จึงทำให้ชีวิตของท่านหลังจากวันที่ดาวใหญ่ได้เคลื่อนย้ายมาประจำราศี ท่านจะได้ใช้ชีวิตอย่างสุขสบายเหมือนคนทั่วไป และยังมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมือ ส่วนดวงเรื่องของสุขภาพ ช่วงนี้ให้ระมัดระวังแค่เรื่องท้องเสียท้องอืด หรือจะมีอาการปวดท้องเข้ามาบ้าง หากท่านเริ่มปล่อยวางตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป อาการเหล่านี้ก็จะหายไปในช่วงนี้ และให้ทุกท่านเน้นทำบุญเกี่ยวกับสัตว์ มันปล่อยนกปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตถ้าไม่จำเป็น สิ่งเหล่านี้จะเป็นการเสริมดวงชะตาชีวิตของท่านได้ดี หรือถ้าหากยังมีดวงชะตาที่ตกอยู่ ให้คนที่เกิดในราศีกุม จุดธูปสิบหกดอก ขอขมากรรมกับเจ้าที่เจ้าทาง หรือขอขมากรรมกับเจ้ากรรมนายเวร และให้หมั่นทำบุญทำทาน อุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร ที่ยังจองล้างจองผลาญชีวิตของท่านอยู่ ให้เจ้ากรรมนายเวรมารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ เพื่อที่จะส่งผลให้ชีวิตของท่าน ประสบความสำเร็จในทางด้านต่างๆในเร็ววัน สำหรับคนที่เกิดในราศีกุมที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนาย ไม่ใช่เรื่องบังเอิญอย่างแน่นอน ฟ้าได้กำหนดเอาไว้แล้ว ว่าให้ท่านได้มาประสบพบเจอกับคลิปวิดีโอคำทำนาย เพื่อที่จะเปิดทรัพย์รับโชค ดวงมหาเฮงดวงมหารวย ดวงมหาเศรษฐี ดวงมหาโภคทรัพย์ของท่านได้ถูกเปิดเมื่อดาวใหญ่เคลื่อนย้ายมาประจำราศีของท่าน ขอให้ทุกท่านที่เกิดในราศีนี้ น้อมรับคำทำนาย กล่าวคำว่าสาธุสามครั้ง อธิษฐานในสิ่งที่อยากได้ ในสิ่งที่อยากประสบความสำเร็จ ก็ขอให้คนที่เกิดในราศีกุม มันทำบุญทำทาน กรวดน้ำอุทิศบุญอุทิศกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร สุดท้ายก็ขออำนวยอวยพรให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาชีวิตของคนที่เกิดในราศีกุม ไม่ว่าจะเป็นเทวดาประจำตัว ดลบันดาลให้คนที่เกิดในราศีนี้ ไม่ว่าจะประกอบกิจการงานอะไร ขอให้ประสบความสำเร็จในทุกด้าน เงินทองหลั่งไหลเทมาสู่ตัวของท่านแบบไม่ขาดสาย และก็ขอให้สิ่งที่ท่านนั้นอธิษฐาน ส่งผลถึงตัวคนที่เกิดในราศีนี้ในเร็ววันด้วยเทอญ สาธุ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง และขอขอบคุณแหล่งข้อมูล เจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วยนะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่ท่านผู้ฟังทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม ช่องชยันโต Channel ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้กราบสวัสดีครับ